มาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งครับผม ผมกำลังเดินทางไปกับคุณมงคล
ลุยกันศรีสะเกษ รอดมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย
งัดเท้าอยู่งัดเท้าอยู่เดี๋ยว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  อุ้ยเหี้ยรถจะล้มว่ะ
ไม่รู้ว่าขับไปมันสายๆอ่ะไม่รู้ว่ายางแตกหรือเปล่าเนี่ยแตกสองข้างเลยแตกหลุดออกจากกันเลย
โหแม่งแตกออกเลยอ่ะอันตรายยิบหายเจอปัญหา ก็คือ ไอ้ปื้มไปกับพี่คนที่เราถามทางที่เขาจะไปส่งตรงน้ำตก แล้วส่วน ไอ้มอม รถพัง มอมแม่งขี้พังว่ะ น้ำมันรถของ คุณ รัชคาวีนะฮะ เหมือน จะเกลี้ยงถังไปแล้ว ว่ามันใกล้จะหมดแหละ คิดว่ากลางถนนหนทาง น้ำมันหมด
คือตอนนี้เรากะมาเติมแต้มบุญตามคำแนะนำของพี่จ๊อบนะฮะ ก็เมื่อกี้เกือบหมดแต้มแล้ว เราก็เลยมาเติมสักหน่อย แล้วก็จะลุยกันต่อกับศรีสะเกษ จะได้หลูบไหมเนี่ย
และอายุ30นี้แบบรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วพี่
เฮ้ย สตาร์ทเครื่องแล้ว
เหี้ยจังหวะบรรลัย
เสรีอัญชัน
เอานะ เหี้ยหมุนนะ ฝนตกหนักชิบหาย แต่ไม่มีเวลาแล้วต้องลุย
บรรยากาศได้มากเลยนะฮะ ยามเช้า
แนะนำตัวหน่อย
ผม ไม่ได้ยิน เผื่อเขาไม่ใกล้ สวัสดีครับผมมอม แอมมอม the one man <laughs>
วัยรุ่น
ครับผม
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อปื้มฮะ เทียแปลกๆแล้ว รัฐคาวีฮะ
เออ
ทำไมพี่ เอาไม่ถามอ่ะ เอาเหี้ยถ้าปล่อยให้กูเคว้ง กูถามสิ เอาเหี้ย แล้วฟันกู
ไอเด็กสองคนนี้แม่ง คือจุดเริ่มต้นแห่งความชิบหายของการเดินทางจริงๆ เส็งเคงสัตว์ เราอาจจะเห็นเขาสองคนเดินชิดๆกันนะฮะเราก็จะรู้ความจริงแหละ
อะไร
หลายคนจะมารู้ความจริงจากคลิปนี้นะฮะ
อะไร
ทริปนี้จะบอกทุกอย่างว่า ปื้มและ ไอ้มอมไอ้ปื้ม มันรักกันชอบกัน
กูระเบื่อจริงเลย
พี่เข้าใจ พวกเอง